ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งาน Sustainable Synergy for Decabonization ค่ะ
เราเห็นว่าโลกเราเนี่ยเชื่อว่าวันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว SCGP เองเราพยายามจะเรียกตัวเราเองว่าเราเป็น transformative transformation คือบริษัทที่มีการปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างสม่ำเสมอเมื่อสภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงไป SCGP เราเนี่ยทำ4 transformation หลักๆธีมแรกก็คือในเรื่องของ business model ใครไปเชื่อว่าวันนี้นะครับ SCGP เราทำ medical labware supply อันนี้คือสิ่งที่เรา transform ธุรกิจที่เราเรียกว่า business model transformation transformation ที่ 2 ก็คือ people transformation คนเนี่ยถือว่าเป็น resource ที่มีคุณค่าที่สุดใน organization เป้าหมายของเราคือทำยังไง people productivity จะสูงขึ้น SCGP มีเราเรียกเป็น boost up program อันนี้แหละนอกจาก technical skill แล้วมัน fulfill need ของเขาให้เขารู้สึกว่ามีตัวตนแล้วมี capability ซึ่งเราก็คือเรียกว่า skill ของพนักงานนั่นเอง เรื่องที่ 3 ที่เราทำก็คือ digital transformation ตัวนึงคือ R&D R&D เราจะทำในลักษณะ AI ใช้มา scout ในเรื่องของ patent ในทั่วโลกเรารู้ว่าแนวโน้มของบรรจุภัณฑ์ที่ใช้มันโตไปทางไหน Transformation ตัวที่ 4 คือ Sustainability Transformation ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของ Greenhouse Gas Decarbonization อันนี้เป็น commitment ของ SCGP แล้วก็ทั้ง SCG เลยว่าภายในปี 2030 เราจะลด Greenhouse Gas ลง 25% แล้วก็ปี 2050 Net Zero โดยใช้ปี 2020 เป็นปีฐาน
ในมุมมองของ ESG ทำยังไงผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะช่วย solve ในเรื่องของปัญหาของผู้คนแล้วก็ planet เราพยายามตอบโจทย์ในเรื่องของ decarbonization เรามีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์รักโลก ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุ recycle เพิ่มขึ้นในบรรจุภัณฑ์ของเรา หรือเลือกใช้วัสดุทดแทน เราน่าจะร่วมมือกันพัฒนาบรรจุภัณฑ์รักโลก ถ้าเราร่วมมือกัน demand มันก็เยอะขึ้น มันก็มีโอกาส grow เป็น mass ก็อยากจะผลักดันร่วมกับองค์กรหรือ brand owner อื่นๆนะครับเรามาร่วมมือกันดีกว่า
การที่จะไปสู่เรื่องของการลดคาร์บอนด้วยโอเคเราอาจจะเริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมใช้ 3R Reduce Reuse Recycle แล้วจริงๆเรื่องเทคโนโลยีมันจะเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีใหม่ๆให้มีพลังงานที่ลดลงมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาตัวเองในการที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้
เราไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของการให้เงินทุนอย่างเดียว เรามองว่ามันเป็นเรื่องของการให้บริการนะครับ การจูงมือไปด้วยกัน ธนาคารก็ต้องการองค์ความรู้จากทางธุรกิจผู้ประกอบการ ธุรกิจผู้ประกอบการก็สามารถยื่นมือเข้ามาหยิบฉวยทรัพยากรที่ธนาคารเนี่ยมีได้อีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราอยากเห็นเกิดขึ้นในสังคมของเราก็คือ ความรู้แล้วก็ความเข้าใจในระดับที่ดีในหมู่ผู้ประกอบการของเรานะครับ
บริษัทของเรานะครับโรงแป้งมันสำปะหลังเราก็จะมีการใช้พลังงานที่ค่อนข้างมากทีนี้เราก็เลยได้นำตัวของน้ำเสียที่ออกมาจากโรงแป้งนะครับ มาผลิตก๊าซชีวภาพ ซึ่งตัวก๊าซชีวภาพที่เราผลิตได้นะครับก็จะนำไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับตัว gas engine แล้วในส่วนของ gas engine เองนะครับเราก็จะนำไปผลิตไฟฟ้า และ นำกลับมาเป็นพลังงานทดแทนให้กับโรงแป้งอีกครั้งหนึ่งโดยการใช้พลังงานหมุนเวียน
ในตัว Product ของเราที่ให้บริการลูกค้าเนี่ยเราก็จะ embed ด้วย ESG เข้าไป เช่น การใช้รถไฟฟ้านะฮะการทำงานด้วยproductivity ที่ดีขึ้น เช่น การทำ route optimization การทำ hub and spoke อะไรพวกนี้มันก็จะ ไม่ได้แปลว่าเราต้องใช้รถไฟฟ้าอย่างเดียว การ รวบรวมจัดเส้นทางการขนส่งแบบใหม่ มันก็ช่วยลด greenhouse gas เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญอันนึงที่ผมคิดว่าก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันคือภาคบุคคลนะเพราะว่าเราในฐานะของผู้บริโภคก็มีส่วนสำคัญช่วยผลักดันให้การรักษาสิ่งแวดล้อมจากการบริโภคของเรา อันนี้มันก็จะขับเคลื่อนในทุกมิตินะทั้ง macro ทั้ง business แล้วก็ individual ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องของ engagement ในการสร้าง sustainability เป็น ecosystem sustainability ด้วยกันนะฮะ
บริษัทไดกินเป็นผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศตั้งแต่เครื่องปรับอากาศภายในบ้าน แล้วก็เพื่อธุรกิจบริษัทไดกินพยายามจะออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีการใช้พลังงานให้น้อยที่สุด เพื่อลดผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมรวมถึงในส่วนของบรรจุภัณฑ์ก็ได้รับความร่วมมือจากทาง SCGP นะครับในเรื่องของการพัฒนา material ใหม่ๆ ที่ใช้เยื่อกระดาษที่มีน้ำหนักที่ลดลงนะครับแต่ว่าคุณภาพหรือว่าคุณสมบัติต่างๆ ยังสามารถรองรับกับมาตรฐานของบริษัทไดกินได้ครับ
บริษัทเป็นผู้ผลิต Snack and Beverage ของประเทศไทยในตลาดหลักทรัพย์ ทางเรามีนโยบายชัดเจนที่ใช้บรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืน แล้วยิ่งปัจจุบันนี้เราต้องการคาร์บอนเครดิตเพื่อการส่งออก เราได้รับความร่วมมือจาก SCGP ค่อนข้างดี เป้าหมายของเราที่เราจะดำเนินการในต่อไปในอนาคตเนี่ยลังกระดาษทุกใบเราจะเขียนเลยว่าลังใบนี้จะลดคาร์บอนเครดิตได้เท่าไหร่เราจะแปะไว้ที่ลังเลย เพื่อให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าเรารับทราบเลยว่าเขามีส่วนช่วยในการดำเนินการนี้ให้สำเร็จ เพราะว่าเป้าหมายมันต้องเป้าหมายร่วมกัน เราทำคนเดียวก็ไม่สำเร็จ ต้องได้รับความร่วมมือจากลูกค้าผู้บริโภคด้วยเช่นกันค่ะ
คือ DIC เราเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตหมึกพิมพ์และเคมีภัณฑ์เรามีเป้าหมายหลักๆ 2 ส่วน ส่วนที่เป็นเรื่องของ energy saving กับตัวที่เป็น commercial เรามีแผนคือลดคาร์บอน 50%ภายในปี 2030 และ net zero ในปี 2050 ในส่วนของผลิตภัณฑ์ เรามีเป้าหมาย คือ 60%ของผลิตภัณฑ์ยอดขายทั้งหมด จะต้องมาจาก Product ที่เป็น Sustainability ภายในปี 2030 ครับ
เราเนี่ยผลิตแป้งมันขายในต่างประเทศนะครับกว่า 70 ประเทศทั่วโลกครับองค์กรเดียวเนี่ยไม่สามารถทำทุกอย่างได้สำเร็จนะครับเราต้องมีความร่วมมือร่วมใจกันเพื่อจะนำพา ธุรกิจของเรารวมถึงโลกของเราเนี่ยให้อยู่รอดปลอดภัยได้ครับ